ทำอะไรคะที่รัก
Pannekaker.
โอ้
Pancakes.
แพนเค้กค่ะแพนเค้กวันนี้แพนเค้กนะคะแพนเค้กค่ะเด็กๆนัดคาดว่าแพนเค้กแผ่นบางๆไม่เหมือนเขาไม่ได้ทำแผ่นหนานะคะแพนเค้กนอร์เวย์ก็จะแผ่นบางๆอย่างนี้ ที่รัก you เก่งไหมล่ะกับมัดอะ
Jeg ไม่เก่ง
ไม่เก่งเหรอคะทำไมอะ
ไม่เก่ง Amatør.
Can you make food for your wife?
Nope.
ทำไม
Only Grandiosa.
แพนเค้กแพนเค้กสามีทำเองนะคะสามีทำเอง ไหนคะโอ้ยแพนเค้กสวยๆค่ะทุกคนมาเด้อจ้ามาทำมาเด้อจ้าแพนเค้กแพนเค้กมิสเตอร์ทูเรริกทำนะคะแพนเค้กเอาลงสิที่รักอ่ะอ่ะอ่ะ ชูแผ่นบางๆกันไปเลย ลูกๆขอมานานแล้วแต่มนุษย์แม่ ไม่มีเวลาทำนะคะแพนเค้กนี่ทำแล้ว ขี้เกียจทุกคนเพราะว่ามันใช้เวลานานไหนจะทอดไหนจะ อันนี้เขาทานกับอันนี้นะคะง่ายๆแพนเค้กของนอร์เวย์ กับกากหมูค่ะทุกคนมาดูตอนเด็กๆทานกันนะคะว่าจะชอบไหม อ่ะ เอ็น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทำอะไรคะ
กิน
กินแบบ
กิน
กินอะไรคะ
Jeg òg har sugar.
อลิสากินอะไรคะ
Pannekaker.
แพนเค้กค่ะวันนี้ป้าป๋าทำแพนเค้กให้เด็กๆนะคะแพนเค้กแล้วก็มี หมูนะคะ หมู เขาเรียกว่า นี่ค่ะ
Mamma,
อะไรนะเรียกหมูอะไรนะโอ้ยหมูอะไรโบ
Jeg stand by. Det går bra, Lisa.
นัดไม่ทานนะคะทุกคนเพราะว่า นัดไม่ค่อยชอบแพนเค้กเลย ใส่หมู
Må ikke miste kontrollen, vet du.
หมูอะไรนะ
Mo and butter.
Jeg klarer sukker.
Ja.
แล้วก็ใส่น้ำตาลค่ะทุกคน
Finish.
Jeg fast.
แล้วก็ใส่น้ำตาล
Sofie. Sugar.
แล้วก็น้ำตาลนะ คะ
Vil du ha sånn? Sofie?
Bacon.
Sånn. Bacon.
ซอนคะ
Mm.
ไปเล่นข้างนอกมากันนี่เหงื่อแตกเหงื่อแตนขนาดหนาวยัง เหงื่อแตก เลย
I have the big one.
สาวน้อยแก้มแดงจุ๊บจุ๊บอะค่ะสาวน้อยแก้มแดงจุ๊บจุ๊บนะคะ
Mamma! Mamma, vi leker med vannballonger ute.
Det er water.
มากับไอ้เงินละลิซาอิสเบลล่า
Mm-mm. Jeg er så dårlig. Mm.
คือเหม็นเหม็นแล้วกับพังงานไปตัว
Jeg vil si sånn på TV-en i dag.
Pappa, kan du skjære?
ใช่ละนู่นนู่นนู่น
Sånn.
ตัดครึ่งหนึ่งในพูดไทยสิคะลิสาตัด
Tapp munnen.
Takk.
ตัดครึ่ง
Det er
ตัดครึ่งค่ะอลิสานะคะ ไม่ได้รอเรือนะคะ รอเรือไม่ชัดค่ะ อลิสารอเรือไม่ชัดนะคะ เพราะว่านางเคยไปผ่าต่อมทอนซิลค่ะ นางมีต่อมทอนซิลอักเสบตอนนางได้3 ขวบเราไปผ่าออกนะคะ ผ่าออกและนางก็นางน้อยก็พูดรอเรือไม่ชัดมาแต่ไหนแต่ไรแล้วไหนพูดรอเรือสิคะไหนพูดอาร์สิคะอาร์ คันดูซาอาร์ ก็เหมือนเมืองไทยนะคะ ถ้าพูดคำว่าอาร์อาร์ก็คือรอเรือ แล้วเขาก็พูดเป็นลอลิงนะคะ ทุกคน นั่นนะหัวเราะลูกบ่อยเหมือนกับบูลลี่ลูกเลยนะ แต่ว่าไม่ใช่นะคะ ทุกคน ไม่ใช่นะคะ อลิสาเก่งไหมคะ เก่งมากไหมคะ
ไปละกัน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 
พี่เบลล่าเก่งไหมล่ะ เก่งอะไร
พูดไทย
เก่งพูดไทยเหรอคะ
Den, den. Den,
Vann!
den.
Nei.
อะไรคือวัน
Vann.
อะไรคือวันอลิสา หิวค่ะทุกคนนางหิวกัน นางหิว
Spiller kan du prøve å sitte litt rolig.
Nei.
Ser stressa ut.
Mm-mm.
Sofie,
หิว ข้าวอ่ะ
vann eller melk?
Vann.
หิวข้าวเลิกงานมาจะกินอะไรดี
Sjekk på.
Jeg vil ha den her.
นะพี่เบลล่าวิสาสิคะวิสาแคมรามีพี่เบลล่าวิสาแคมรามีอู้แซ่บหลายโอ้ร้อน
Det er minipannekake.
ร้อนนะคะร้อน
Wow, wow. Hola.
บุลาภาษาอะไรบุลา
Hola.
ภาษามุสลิมมุลา
Mulan. Masse sukker. Masse.
ได้ยินเสียงกีตาร์พี่เบสไหมคะดีดดึงดึงอยู่ข้างบนนั้นพี่เบสอะพี่เบสดีดกีตาร์อยู่ข้างบนไม่ถูกคีย์ไม่ถูกโค้ดเลย เดี๋ยวสักวันจะไปทำมาจะไปลงคลิปพี่เบสเล่นกีตาร์ให้ดูให้ฟังนะคะ ใครอยากฟังบ้างเม้นมาด้วยนะคะ ใครอยากฟังใครอยากดูพี่เบสเล่นกีตาร์ก็เม้นมานะคะทุกคน
Honey, honey, honey. Og så må han synge.
อ่ะงะ ปันดีคลิปแม่ว่ะ
คนคืนนี้งอกนี่
เสียใจดู Ikke sparka. เห็นไหมคะทุกคนบ้านนี้ใช้มือกินกันเก่งจริงๆนะคะบ้านนี้ใช้มือกินข้าวเก่งมาก แม่สอนมาปกติแล้วนัดนะทุกคนนะน้ำพริกคลุกข้าวนะใช้มืออย่างเดียวนะคะ มือนี่นิ้วทั้งห้านี่จิ้มอย่างนี้เลยแซ่บเดี๋ยววันหลังจะ วันไหนจะทำน้ำพริก น้ำพริกปลาจมนะทุกคน
Ser du spent?
นัดก็ จะลงให้ดู ว่าการกินข้าวใช้มือจะแซ่บขนาดไหนนะคะทุกคน
Jeg lurer meg igjen.
Ser jeg sånn sveisa?
แซ่บหลายๆ
Hæ?
Slapp du, eller?
นัดเห็นเพื่อนลงกระเทียมป่าออกแล้วนะคะพอวันศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์นัดว่างนะคะทุกคนไม่มีงานไม่เป็นวันหยุดของ påska ว่าเด påska
Ister.
ของวันอีสเตอร์นะคะ ก็ จะได้ไปเก็บกระเทียมป่าทุกคนดีใจกระเทียมป่าทำกระเทียมดองโอ้ยน้ำลายแตก
Jeg prøver å snakke som mamma. Takk for mamma.
Hva?
Altså, jeg har aldri skrevet.
Det er rømsløk nå, rømsløk er kommer nå, vet du.
Hva?
Såพี่เปิ้ลว่าพับลูกกะ
Mm.
Det er skal plukke på fredag, lørdag, søndag, mandag, det plukker rømsløk. สวัสดีค่ะ
Ser du, jeg snakker.
Snakka tilค่ะ
Jeg snakker tall til folk.
อลิสาพูดไทยไหมคะ
Nei.
ไม่ทำไมอ่ะ
Sting tong tang.
คุณไรเหม็น แซ่บหลายสิอ่ะแซ่บหลายสิแซ่บหลาย แซ่บหลายยังอ่ะ
แซ่บยา
พี่เบลล่าล่ะ
Ta jeg gjort det. Ta jeg gjort det.
พี่เบลล่าแซ่บหลายยังอ่ะ
Supply. Å ja. Ha vann.
ข้างนอกเย็นนิดๆนะคะทุกคนแล้วเด็กไปเล่นก็แก้มก็จะได้ความ แก้มแดงมา
Se på min.
Mm.
เพราะว่า
Liten.
Mm.
แก้มแดงเพราะว่าหนาวแล้วเขาก็จะมีเลือดออกเพราะเขาเล่นเยอะกระโดดเยอะ เลือดสาดๆกันไปเลยนะคะทุกคน
Det er Og jeg har sukker.
Ok. Vent litt grann.
Sukker.
Vær så god.
Og
อะไรอ่ะ
Too much, Sofie? It's too much. Så tenker jeg
โอ้โห
Oi, oi, oi. Sånn, ja.
It's enough. Don't need to take so much. Mamma.
Jeg har tatt masse i før.
Mm. Nå skal jeg lage pizza, vet du. Sånn små pizza. Sånn.
Hæ?
Vi har kjøttdeig i kjøleskapet. Gryterett.
Snakker engelsk. จะทำพิซซ่าป้าจะทำพิซซ่านะคะ ไม่รู้วันไหนแล้ ว
Jeg glemte å spørre til tante Grete. Jeg vil styre med henne.
ทำตาเกรต้าทำงานหรือเปล่า
Nei.
ทำไมอ่ะ
Nei lov.
ทำไมพี่เบล ล่ารู้ล่ะ
Jeg vil lage topp.
พี่เบลล่าไม่รู้หรอก
Jeg vil lage topp.
Jeg vil lage
พูดไทยสิ
noe til deg.
Mm.
ทรูซะ
Mamma har bursdag. Birthday.
Vi har allerede hatt gave i går.
ตื่นเต้นจังเลยทุกคนน่าจะเต็ม 40 วันที่ 3 เมษายนนี้แล้ว
Og det er gull.
40 ปีเต็ม ตื่นเต้นเหลือเกินจริงๆ แก่จริงแก่จัง
Men mange dager til bursdag.
อ่ะ bye bye camera มามาก่อน สวัสดีค่ะก่อน
Bye bye.
bye bye ขอบคุณค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
Så det ja.
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
Mm.